ครับท่านผู้ชมครับ เราก็ยังอยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีเช่นเคยนะครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนได้ยินเสียงไหมครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหจะอะไรแล้วครับท่านผู้ชมครับ ก็อยู่ในค่ายมวยลูกพระบาทเองนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจหลักสำคัญของจังหวัดสระบุรี เติบโตขึ้นมาก็จะหูก็จะได้ยินว่า คมเพชรลูกพระบาทคมเพชรลูกพระบาทมาแต่ไหนแต่ไรนะครับหลายปีดีดักมาแล้ว แล้วก็ค่ายลูกพระบาทนั้นถือว่าเป็นค่ายมวยอีกค่ายหนึ่งนะครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีอย่างมากมายนะครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณเมธีโพนอกหรือคมเพชรลูกพระบาทครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ <laughs> วันนี้เรามาได้เจอตัวจริงเสียงจริงนะครับคมเพชรลูกพระบาท อดีตแชมป์
ไลท์เวท
เวที
135 ปอนด์เวทีมวยราชดำเนินครับ
อดีตแชมป์เวทีมวยราชดำเนินไม่ใช่ธรรมดานะครับ คนจังหวัดสระบุรีโดยกำเนิดไหมครับ
ต้นกำเนิดเลยครับอยู่ตรงเลยท่ากระบอกไปหน่อยนะครับตรง
คน อ๋อเป็นเด็กข้างวัดทำกระบอกด้วย
ครับใช่ครับ
อ๋อ
<laughs> แล้วก็แต่ก่อนฝึกมวยก็อยู่ตรงท่ากระบอก
ติดยาด้วยป่ะไป
ไม่ครับไม่ครับ
อ๋อนึกว่าติดยาแล้วไปรักษาทำกระบอกแล้วอะไรไม่เกี่ยวเลย
ตอนนั้นเขาเปิดค่ายมวยเขาเปิดค่ายมวย <laughs> ผมแล้วก็เลยไปซ้อมกับเขา
เปิดค่ายมวยเลย ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ไม่เคยเลยครับ
คมเพชรลูกพระบาทตัวจริงเสียงจริง
ครับ
เป็นนักกีฬาเป็นนักต่อสู้
ใช่ครับ
น่านิยมชมชอบครับวันนี้เราก็มาเยี่ยมค่ายลูกพระบาทเป็นเจ้าของค่ายหรือยังไงฮะเกี่ยวพันไงกับค่ายลูกพระบาท
ผมเป็นผู้ดูแลค่ายมวยลูกพระบาทครับโดยมีหัวหน้าคณะคุณประชาวุฒิโสภกรหรือเฮียป้อของเราเองนะครับ
เป็นผู้ อ๋อครับ
ที่สืบทอดมาจากเฮียน้อยวุฒิโสภากรนะครับ
สืบทอดมาจากคุณพ่อ
ครับใช่ครับ
อาปาหรือเฮียน้อยลูกพระบาท
ใช่ครับ
ซึ่งคร่ำหวอดอยู่ในวงการมวยมาโหหลายสิบปี
ถูกต้องครับ
นะครับสมัยผมเป็นเด็กๆเนี่ยนะครับก็ได้ยิน เกียรติศัพท์ เกียรติศัพท์หรือเกียรติศักดิ์ <laughs> ของเฮียน้อยนะครับ
กิตติศักดิ์
คำว่าเฮียน้อย
ครับครับใช่ครับ
ลูกพระบาทเนี่ยนะครับ เป็นเจ้าของค่ายมวยพระพุทธบาท ปั้นนักมวยมาโด่งดังโอ้โห
โอ้โหเยอะมากครับ
หลายสิบหลายร้อยคน
ผมก็น่าจะเป็นรุ่น3รุ่น4
ขนาดคุณคมเพชรเป็นรุ่น3รุ่น4
<laughs> ครับเขาจะมีรุ่นแรกรุ่น2รุ่น3ผมน่าจะเป็นรุ่น3รุ่น4 นี่แหละประมาณนี้นะครับ
รุ่น3รุ่น 4 นะครับ ก็ได้เป็นถึงอดีตแชมป์มวยเวทีราชดำเนิน
ราชดำเนิน ครับแล้วก็ไปพอเลิกไปก็ไปแข่งกีฬาประเภทอื่นคือเหมือนไปเล่นปัญจศีลัตบ้างเทควันโดบ้างแล้วไปได้เหรียญ
อ๋อ
เงินกีฬาเอเชียนเกมประเภทกีฬาวูซู
อ๋อผันตัวไปเล่นกีฬาแบบการต่อสู้แบบนอกแบบต่างประเทศ
ที่ ครับ ทุกอย่างกีฬาต่อสู้เนี่ยเรา
ทุกอย่างกีฬาการต่อสู้
มวยนี่มันผันแปรได้ครับ
คุณ อ๋อครับ
มัน มีรากฐานเป็นนักมวยปุ๊บเนี่ยกีฬาประเภทอื่นนะการต่อสู้เนี่ยมวยมันจะได้เปรียบเขาหมด
มันหมูหมูเลย
ใช่ครับพอไปเล่นเทควันโดใช่ไหมท่านนักมวยไปเล่นตอนหลังมาห้ามนักมวยหมดเลย
นะครับ ครับ พูดถึงกีฬาการต่อสู้เนี่ยระหว่างนักมวยระหว่างมวยไทย นะครับแล้วก็พวกมวยอะไร เทวันโดวูซู
เทควันโด ปัญจศีลัต
ปัญจศีละแล้วก็อะไรฟันดาบนี่ถือว่าเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะใช้อาวุธละ
ไม่ใช่ครับ ขับใช้อาวุธครับ แล้วก็มียีสูอีกอย่างหนึ่งครับใช่เพราะที่บ้านเราสระบุรีก็มีอยู่ตรงหนองแคชมรมยูยิสู
ถือว่า อีสูอีก ซึ่งมันก็จะแปลง ครับ อันนั้นจะออกไปในแนวของกีฬาไหมมันอาจจะมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมการปกป้อง
มันจะเป็นรวม ไม่ อย่างนั้นไม่งั้นไม่ใช่ครับ
การต่อสู้การเขาเรียกอะไรดูแลตัวเองไว้ป้องกันตัวเองนี่
อันนั้นมันก็มีส่วนในการป้องกันมีบ้างครับกีฬาประเภทนั้นแต่ว่ามวยไทยเนี่ยมันเหมือนกับชีวิตประจำวัน
ครับ จะรอบตัวมากกว่า
คนเล่าตัวมากกว่าทุกอย่างจะใช้ ใครทำอะไร
งั้นผมก็คิดไม่ผิดนะที่ผมที่จะเริ่มอะไรเริ่มสร้างเริ่มทำเวทีมวยไทย
ถูก นี่แหละครับ
นะครับแล้วก็จะเริ่มบริเวณที่ พื้นที่ของผมเนี่ยจะสร้างเป็นศูนย์กีฬาโดยเฉพาะผมจะเน้นมวยไทยถือว่าผมเดินถูกทางแล้ว
ถูกทางมากเลย
เพราะว่าผมคิดอย่างเงี้ยผมไม่รู้ผมคิดถูกหรือเปล่าคุณคมเพชร ผมว่ากีฬามวยไทยเนี่ยนะถือว่าเป็นศิลปะ
มัน
ที่ศิลปะการป้องกันตัวเนี่ยซึ่งถ้าอะไรถ้าลูกหลานเราโตมาเนี่ยเป็นเด็กขึ้นมานะได้มีโอกาสไม่ว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายล่ะนะถ้ามีโอกาสได้ร่ำเรียนได้ศึกษาการต่อสู้ในศิลปะมวยไทยเนี่ยในแม่ไม้มวยไทยเนี่ย
ถูกต้อง
ผมว่า กีฬาประเภทนี้มันจะติดตัวไปเราจนตายเนาะ
ถูกต้องครับ
แล้วเราก็สามารถที่จะปกป้องตัวเองได้ ใครที่จะมาทำร้ายเราเนี่ย เอาหน้าเล่นยากอ่ะ
ถูก
ถ้าแบบ ถ้าหน้าใสๆมาเนี่ยเล่นยากนะ
ครับถ้าไม่มีอาวุธน่ะ
โอเค
เรา <laughs> สามารถสู้ได้ครับถ้าจะมีอาวุธเราไม่ไหว
<laughs> ครับ ผมคิดนะบางคนก็มาชวนผมเอ้ยทำสนาม อะไรล่ะ เนี่ยสอนพวกนี้สิที่ก็มีเข็มขัด สายดำสายแดงสายอะไรเนี่ยนะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็พวกอะไรหลายๆอย่างเนี่ยผมว่า อันนี้นี่มันไม่น่าจะเป็นศิลปะหรืออะไรเขาเรียกอะไรเขาเรียกศิลปะไหม
ศิลปะครับใช่
ศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่จะเอาไว้แบบ
ถูกต้องครับเพราะว่ามันก็มาจากโบราณแล้วครับมวยไทยเนี่ยเหมือนลูกหลานเราทุกคนเนี่ยมันเกิดมามันเหมือนคล้ายต่อยเป็นเตะเป็นกันหมดนะ
ปกป้องตัวเองได้ ครับ ครับ
แล้วไม่ได้เสริมเติมแต่งขึ้นมามันถึงจะเก่งขึ้นมาอีก
ครับ
เพราะมันเหมือนลูกหลานเราเนี่ยมัน เกิดมาบางคนคนไทยเนี่ยมั้ยเตะเป็นต่อยเป็นต่างชาติมาไม่เป็น
อืม ครับ
ต้องมาเรียนรู้จากเราของเราเกิดมามันเตะเป็นต่อยเป็นเหมือนเดิมกำเนิดอ่ะแต่เราก็มาเติมแต่งให้มันเก่งกาจขึ้นแค่นั้นเอง
อืม ทำยังไงถึงจะให้แบบอะไรโรงเรียนในประเทศไทยทุกโรงเรียนตั้งแต่ชั้นประถมอะไรขึ้นมา เคยคิดไหมจะบรรจุแบบ
ผมเคยคิดทุกคนนะครับว่า
มวยไทยเข้าไป เลยอ่ะทุก
แต่ผมไม่รู้ว่ารัฐบาลเขาคิดยังไง
ครับ
ทำไมก็ไม่คิดถึงคำนองนี้เพราะมันเป็นเอกลักษณ์ประเทศไทยทำไมไม่เอาบรรจุเข้าโรงเรียนประถมหรือโรงเรียนเอกโรงเรียนมัธยมเนี่ย
ครับ คนทั่วโลกรู้จักนะ
ครับใช่ครับ
คำว่ามวยไทยคนทั่วโลกรู้จัก
ไปเปิดแค่โรงเรียนกีฬาสอนโรงเรียนกีฬาโรงเรียนกีฬามันก็มันแค่หน่อยเดียวโรงเรียนกีฬาเขาก็
เออ ไปสอนวูซูงั้นซึ่งมันไม่ใช่
ใช่ครับ
ไม่ใช่นะไป
ทำไมไม่เปิดเป็นวิชามวยไทยขึ้นมาสักวิชาหนึ่ง
เออ ครับ ถ้าเป็นคนไทย ต้องเรียนมวยไทยเนาะ
ถูกต้องครับ
ประถมเนี่ยเรียนป.5 ป.6 เนี่ยเรียนไปเลย
ถูกต้องครับเราไม่ต้องเอาเล็กมากเกินไปให้พอ
นะครับ เออ
5 ป 6เขารู้ความพอขึ้นป
ครับ
1 ม 2เนี่ยม 3มันก็ไปเรื่อยๆแหละ
ครับ ครับ
ไปยันถึงปริญญาตรีต้องมีวิชา
อืม
จนตอนนี้เขายังเปิดวิชามวยไทยเห็นไหมตอนปริญญาเอก ขึ้นมาแต่ทำไมไม่เปิดตั้งแต่ประถม
อืม มันเกี่ยวกับมีคนบางคนไหมนักวิชาการนักวิชาเกินอะไรวะเนี่ยโอ้มันโหดร้ายมันทารุณเอาเด็กไปทรมาน
ถูกต้องครับ ผมคิดว่า
ต้องไปต่อยกันต้องไปทรมานมันอะไรอย่างเงี้ยมันจริงๆมันน่าจะ
มัน เป็นอย่างนี้ครับมันเป็นถ้านักวิชาการมันเกินไปครับเพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องครับ
คิดผิดนะ เออ ครับ
คนเราภูมิต้านทานแล้วคือเด็กเนี่ยถ้าเราไม่ฝึกแต่เด็กเนี่ยมันสู้เขาไม่ได้
ใช่
ทั่วโลกเห็นไหมที่เราสู้เขาได้เพราะเราฝึกแต่เด็กทั่วโลกที่มาสู้เราไม่ได้คือต่างชาติสู้เราไม่ได้คือ
ใช่ ครับ
เขาไม่ได้ฝึกแต่เด็กอ่ะ
อืม
ของเราเรียนรู้กันมาเกิดมาก็ต่อยกันเป็นเตะกันเป็นหมดแล้วอ่ะแล้วพอได้เสริมเติมแต่งแล้วหัดตั้งแต่เล็กขึ้นไปเนี่ยของเราแข็งแกร่งเห็นไหม
ครับ
ทุกอย่างใครก็สู้เราไม่ได้ต่างชาติมาเก่งถ้าต่อยในกติกามวยไทยผมให้ทั่วโลกยังไงก็มาสู้ไทยไม่ได้
อืม สู้ไทยไม่ได้
ถูกไหมพอเขาไปปรับเป็นกติกา ประเทศเขาเราก็แพ้เขา พอ
สามอะไรก็เลย
ไปเควันมั่งไปเป็นมวยไทยโดยห้ามใช้ศอกมั่งห้ามใช้เข่ามั่ง
เออ อืม อืม อืม
เราก็สู้เขาไม่ได้
สู้เขาไม่ได้
ถ้าบอกว่ามวยไทยสิทำไมเราชนไทยจะสู้ไม่ได้เพราะเราต้นตำรับอ่ะ
อืม บางครั้งเนี่ยผมไปดูนะที่แปลงเขาเรียกแปลงกติกาจากมวยไทยไปเป็นอย่างอื่นบางครั้งเนี่ยมวยไทยไปต่อยเขาโหเสียเปรียบเขาเยอะนะ
ถูกต้องครับ เสียเปรียบมาทุกอย่างทุกเรื่อง
โหเขาตัวอย่างช้างเลยเราตัวเล็กกว่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็มีส่วนไหม
ทุกเรื่องเลยครับมีส่วนมากๆเลย
เราไปชกกับเขา
และน้ำหนัก เอาแค่น้ำหนักแค่นั้นนะครับ
เรายอมเขาหรือเปล่าเรายอมน้ำหนักเขา
ใช่ครับเพราะน้ำหนักเขาล่ะ เรา
อืม
50 โลไปต่อยเขา
คน 65 โล
60-70 โล เราจะไปสู้ไงแรงน้ำหนักทนถ้าเรากติกาเท่ากันน้ำหนักเท่ากัน
<laughs> ครับอืม อืม อ่า อ่า
รายการไฟต่อไฟไล่ๆกันชกกันได้โอเค
ครับ คุณมีความสามารถอะไรมาคุณงัดมาใส่กันให้หมดเลยยกเว้นกัดหู
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
<laughs> ยกเว้นกัดหูห้ามใช้อาวุธ
<laughs> อย่างนั้นแหละครับ นอกกติกาแค่นั้น
ล้มแล้วห้ามซ้ำอะไรเหมือนกติกาแฟร์นะกติกามวยไทย
ใช่ครับ ใช่ครับ ถ้ากติกามวยไทยผมว่าไม่มีใครสู้คนไทยได้
อืม ครับ ท่านผู้ชมครับนี่ฮะได้ยิน จากคำพูดของ แชมป์มวยไทยนะครับราชดำเนินก็ยังถือว่ายังเป็นห่วง
ครับ
เยาวชนไทยแล้วรุ่นหลัง
เยาวชนตอนนี้ผมกลัวมันจะหมดไป
นะครับอยากจะให้ อยากจะให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยได้เรียนวิชามวยไทยถ้าเป็นไปได้เรียนกัน100%น่ะยิ่งดีนะ
ยิ่งดีครับโอ้โหให้เหมือนเป็นหลักสูตรไปเลยทำเป็นหลักสูตรไปเลยเราก็จะโอเค่
ครับผมว่า ใช่ เอางบประมาณตางๆที่จะต้องไป ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์มาป้องกันประเทศ <laughs> หรือป้องกันอะไรก็แล้วแต่เถอะนะมาฝึกให้คนไทยเนี่ยรู้จักวิธีการต่อสู้ทุกคน100%
ครับ ครับผม
ผมว่าน่าจะดีนะ
ดีมากๆเลยแหละผมสนับสนุนเต็มที่เลยครับเพราะเรื่องเกี่ยวกับการต่อสู้ของมวยไทยเราไม่เป็นสองรองใครเพราะเราต้องเบอร์หนึ่งแล้วมวยไทยคำว่ามวยไทย
ครับ <laughs> อืม ครับ
แต่ขอให้ ผู้ใหญ่อ่ะคือช่วยสนับสนุนนิดนึงนะเนี่ยอย่าง
ครับ อ่า
พวกผมเนี่ยเด็กน้อยเนี่ยผมเก็บเด็กน้อยมาลูกเต้าไม่มี
ครับ ครับ
ที่เรียนอยากจะเรียนแต่ต้องจะเรียนที่เสียตังค์โดยการที่ผมก็เก็บเขามา
อ่า
เรียนตอนเนี้ย
เก็บมาฝึกเก็บมาเรียน
ขาเก็บมาฝึกไว้ให้เขาฝึก
พอมีวิชาพอมีความรู้
เขาก็เลี้ยงครอบครัวเขาได้เนี่ยตอนนี้มันเป็นอาชีพได้อาชีพหนึ่งครับ
เลี้ยงครอบครัวได้ อืม
ไม่ใช่ป้องกันตัวได้อันดับอย่างเดียวคือเป็นอาชีพได้เลยเนี่ยทุกวันนี้เห็นไหม
หาเงินได้
เด็กผมต่อยเดือนหนึ่ง
10 ขวบเนี่ยอืม
สี่ห้าครั้ง
อืม
ไฟละ500เขามี 2,000 ละเด็กที่ไหนมี 2,000ทำไงได้
อ๋อ โอ้อยู่ได้ละ
ครับ
อยู่ได้ละพอ
เขาก็ช่วยเผลอตายายบางทียากจนไม่มี
ครับ
ยิงตัวน้อยๆผมบางคนโอ้โหยายเขาฝากด้วยนะฝากด้วยนะอย่างเงี้ยครับเนี่ยมันเป็นอาชีพได้เลยครับมัน
อืมอืม อืมอืม อายุ10 ขวบนี่ก็
อยาก ใช่ครับ ผม
เริ่มมาฝึกซ้อมได้ตั้งแต่อายุกี่ขวบที่ค่ายลูกพระบาทแห่งนี้
ถ้าคือมันซ้อมได้แต่เล็กแต่นี่เล็กอ่ะมันยังอาจจะไม่ค่อยรู้ความมันยังพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องถ้ามันทั้งรู้ความป.5
อ๋อ ครับ
ป.6 เงี้ยมันจะรู้แล้วเซลสี่10
อ๋อสัก 10 ขวบ
ขวบผมว่ากำลังเหมาะ
10 ขวบ11 ขวบ พอจะบอกจะสอนอะไรได้แล้วนะครับ
พื้นฐานครับพอพูดแล้วฟังกันรู้เรื่อง
พูดแล้วฟังก็รู้เรื่อง
บางทีเด็กแต่น้อยมันอาจจะไม่รู้เรื่องวิ่งเล่นมันก็ไม่
อืมมันก็จะไม่ใช่อ่ะนะ
ใช่ครับ
ก็สามารถถ้าใครมีลูกมีหลานแถวเนี้ยใครอยากมาฝากนี่คุณคมเพชรก็รับหมด
ครับ ตอนนี้ผม <laughs> มันก็เก็บมารับมาเต็มไปหมดเลยตอนนี้ครับ
<laughs> ครับ
แต่ตอนนี้มันก็ขาด ผู้สนับสนุนนะพูดง่ายๆเพราะผมบอกตรงๆเลยเพราะว่าตอนนี้คืออย่างค่ายเราก็เหมือนทำมวยอาชีพแต่ทีนี้ว่าไอ้พวกเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่มาฝากเราก็รับเลี้ยงไว้แต่ก็
ครับอืมอืม อืม อืม
<laughs> พูดง่าย
<laughs> ครับถ้ารัฐบาลเนาะ
ๆครับ
เอาหันมาเอาใจใส่ตรงนี้นึงไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลยุคไหนครับท่านผู้ชม
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ว่าจะมาจากโดยวิธีไหนก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะสนับสนุนนะครับกีฬาแม่ไม้มวยไทยนี่ได้อย่างเต็มที่เลย
ใช่ โอ้โห
แล้วถือว่า
ผมเป็นคนชอบมาก
กีฬาประเภทนี้
มัน
มันติดตัว
เหมือนกับมีประเทศไทยก็ต้องมีมวยไทยอะครับ
ต้องมีมวยไทย
ต่างชาติมาประเทศเที่ยวประเทศไทยอย่างเงี้ยต้องวิ่งหาค่ายมวย
ครับผม
เที่ยวทะเลเสร็จเที่ยวสวยงามเสร็จก็ต้องแวะเข้าค่ายมวย
ก็ต้องวิ่งเข้าค่ายมวย
วิ่งเพื่ออาทิตย์หนึ่งก็ดี
ไปดูมวยไปเวทีมวยไปดูมวยไทยต่อยกัน
ไปเวทีมวย ขนาดมาวันสองวันไหมต้องไปเข้าเวทีมวยเขาเพื่ออยากดูเพราะมันไม่มีอะครับ
ครับ ต่างชาติที่มาเที่ยวประเทศไทยเกือบ100%ต้องเข้าเวทีมวยต้องมาดูมวย
ไม่มีอะ ไปไงไปเที่ยวเสร็จก็ต้องเข้าไปดูมวยดูมวยเสร็จค่อยเที่ยวเขาก็จะเป็นอย่างนี้หมดมันเป็นเอกลักษณ์แล้วครับ
อืม ครับ อืม ครับ
ทัวร์มาทีไหมล่ะครับเขาเข้าเวทีมวยเขาไม่ไปที่อื่น
อืม ครับ
เข้าเวทีมวยอย่างเดียว
ยังถือว่า
ถือมาประเทศไทยไงต้องเวทีมวยอันดับแรกดูมวยให้ได้คนมาประเทศไทยครั้งแรกครั้งหนึ่งไงต้องเข้าขอดูมวยก่อนอันดับแรก
ถือว่ายังมีน้อยอยู่ไหม
แต่ตอนนี้มันเริ่มเยอะมานานแล้วครับแต่เวทีมวยอ่ะมัน
เวทีมวยแล้วก็นักมวยเนี่ยมันน้อยไปไหมในประเทศไทยยังน้อยไปไหม
ครับ ถือว่าไม่ จนชั่วโมงนี้นะครับชั่วโมงนี้ผมว่าไม่น้อยแต่สมัยก่อนนะน้อยนักมวยน้อยมากเพราะพ่อแม่คิดว่าลูกไปทรมานไปเจ็บตัว
ครับ ไม่น้อย ครับผม อืม ครับ
พอนี้พอเรียนรู้พอได้พอมีตังค์เหมือนถ้าเป็นอาชีพได้
เป็นอาชีพได้หาเงินได้
พอเป็นอาชีพได้ก็เริ่มแล้ว พ่อแม่ก็เริ่มสนับสนุน
ลูกสามารถหาเงินได้ตั้งแต่อายุ10 ขวบ12 ขวบ
ครับ
ทำมาอยู่ค่ายมวยนี่
แล้วบางคนได้ดีกับการชกมวยก็เยอะแยะ
ไปฝึกชกได้ละ 400-500
ครับบางคนก็ชกได้ดีกับการชกมวยต้องเยอะแยะครับ
อืม อ๋อครับ
มาเห็นไหมล่ะครับสมจิตไปต่อยสากล
ครับ
สมรักคำสิงห์พอไปต่อยสากลเขาก็สร้างเนื้อสร้างตัวกันได้ทุกคน
มาจากมวยไทยทั้งนั้นเลย
มาจากมวยไทยทั้งนั้นเลยครับทุกคนที่ตอนไปจากสากลเนี่ย
อืมครับ มีพื้นฐานมาจากมวยไทยหมด
มีพื้นฐานมาจากมวยไทยหมดพอไปได้เหรียญทองโอลิมปิกเนี่ยก็เป็นอาชีพไปหมด
อืม โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดแล้ว
เนี่ยเห็นไหม ชื่อเสียงหน้าที่การงานทุกคนได้หมดได้มาจากอาชีพชกมวยเหมือนกัน
ครับ อืม อืมได้เบสิกได้กำลัง
ใช่ครับ
ได้เทคนิคการต่อสู้การหลบหลีกมาจากมวยไทยหมด
เป็นครูก็มีทหารก็มีตำรวจก็มีทุกๆอย่างมีหมดเลย
ครับ อืม เติบโตจากมวยไทยมาเยอะเลย
ใช่พอได้ดีจากการเป็นนักมวยเหมือนกัน
<laughs> ครับ
เนี่ยนะครับเราถึงอยากให้ทุกคนผมอยากให้ทุกคนสนับสนุนกีฬามวยไทยให้มากที่สุด
อืม ครับ ครับ ครับทราบว่าคุณคมเพชรลูกพระบาทเนี่ยนะฮะหรือคุณเมธีโพนอกเนี่ย เป็น นายก
เป็น
ชมรม
หัวหน้าเป็น
เป็นประธานชมรม
ไอประธานชมรม
มวย
มวย
ของจังหวัดสระบุรีด้วย
ครับเคยเป็นมาก่อน
อ๋อครับ
เคยเป็นประธานชมรมมวย
ครับ
และก็สลับกับ
แล้วก็มีส่วนผลักดันยังไงจะมีส่วนผลักดันยังไงให้กับกีฬามวย
ก็ตอนนั้นคือ จังหวัด
ครับ
จากจังหวัดมาประชันกันเราก็ต้องหาคัดในจังหวัดเราให้ดีที่สุดเพื่อประชันไปสู้เขาครับเราก็ต้องหาเพราะแต่ในจังหวัดเราก็ได้เปรียบตรงที่ว่าเรามีค่ายมวยดัง
ครับ อ๋อ เรามีค่ายมวยดัง
ลูกพระบาทนอนาคศิลป์
ครับ
สวนอาหารปีกไม้สอสักลินตอนนี้มีเยอะมากในสมัยก่อนมีแค่ค่ายลูกพระบาทที่เดียว
ครับ ครับ
หลังๆก็กระจายไปทั่วกระจายไปทั่วเยอะแยะ
กระจายไป ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมี แตกไปจากค่ายลูกพระบาทบ้าง
ใช่ครับมันก็เหมือนสาขาเหมือนกับ
แล้วก็เติบโตมาจากที่อื่นบ้างแล้วก็เขามีความรู้อะไรขยายสาขาออกไป
สาขาไปครับใช่ครับ บางคนก็เคยเป็นนักมวยอยู่ที่นี่ก่อนอะไรก่อนก็
ครับ อืม
เหมือนกันหลายๆอย่าง
อืม อืมมองอนาคตมวยไทยเป็นไงคุณคมเพชร
ตอนนี้นะอนาคตมวยไทยตอนนี้มันเป็นทั้งกีฬาเป็นทั้งธุรกิจ มันเป็นพอเป็นอาชีพเสร็จแล้วเป็นธุรกิจ
ครับ อืมอืมครับ
เป็นธุรกิจหมดเดี๋ยวนี้พอเติบโตเลิกจากมวยกันก็ไปเปิดยิมใครดังๆก็ไปเปิดยิมเป็นธุรกิจหมด
อืม ครับไปเปิดโรงยิมไปเปิดค่ายมวยแบบเนี้ย
ใช่ไปเปิดยิมเป็นของตัวเองครับ
ต่างประเทศ
รับจ้างไปเปิดต่างประเทศมั่งบางทีก็เขาไปจ้างไปสอนต่างประเทศมั่งพอได้ดีได้ดีพอมีเงินก็มาเปิดเอง
อืม อืม อืมครับ
เป็นของตัวเองหมดเป็นอาชีพเป็นธุรกิจหมดเลย
ก็ส่วนใหญ่หลายคนไปร่ำรวย
ถูกต้องครับ
กับวิธีไปเป็นเปิดโรงเรียนสอน
ใช่ครับ
มวยไทย
ใช่ครับ
นะครับไปเปิดค่ายมวยต่างๆหรือไปเป็นครูสอนก็อยู่ได้
ใช่ครับพอเป็นครูเสร็จก็กลับมาได้เงินได้ทองมาก็มาเปิดแถวบ้านเรา
ไปเป็นครูสอนมวยไทย อ่า ยอดนิยมเลยทั่วโลกยอดนิยมเลยที่แบบคนไทย
ตอนนี้ยน
ไปเปิดค่ายหรือไปเป็นครูผู้สอนมวยไทยประเทศไหนยอดนิยมเลยต่างประเทศ
ตอนนี้นิยมตอนนี้ตอนแรกญี่ปุ่นเยอะ
ครับ
ตอนหลังรองลงมาผมมองเป็นตอนนี้ประเทศจีนกำลังดังมาก
อ๋อ
ยุโรปตอนนี้ยุโรปก็น้อย
อืม
ประเทศมันก็มีน้อยสาขาครับแต่ญี่ปุ่นจะเยอะมากแล้วก็จะมีตอนนี้จี
ครับ อืม ครับ เอาจีนเอาก็จริงๆศิลปะการต่อสู้มวยจีนอ่ะสมัยผมเป็นเด็กนะผมว่า
นกำลังกระแรง มา ใช่หนังจีนเราดู
หนังจีนไอ้เฉินหลงอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับ
เนี่ยเขาแสดงว่าของเขานี่ยังสู้มวยไทยไม่ได้
เขาถึงจ้างเราไปสอนมวยไทย
เขาต้องจ้างไปสอนนะมวยกำลังภายในแสดงว่า
<laughs> ใช่ก็เคยไปลองกับคนไทยมาแล้ว
มวยเขา คนจีนเขาเหาะได้นะมวยไทยเราเหาะไม่ได้ได้ทำไมเขาต้องมาเรียนมวยไทย
<laughs> ก็อันนี้ผมถึงว่าเนี่ยแล้วเอกลักษณ์ของเราเห็นไหมครับเขาคนเรา
<laughs> เนาะ แสดงว่ามวยไทยของเราต้องมีดีอ่ะต้องมีดีต้องมีดี
ของเราต้องดีกว่าเขา ใช่
คนทั่วโลกถึงได้แห่มาเรียนนะครับมาเรียนมาศึกษาความรู้นี่ผมมาในค่ายก็ยังเห็นมีฝรั่ง
ถูกครับ มีฝรั่งท่านนี้มาเขาเนี่ยเขาบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเรียนเสียตังค์เรียนนะครับ
ของฝรั่งเป็น มาเรียนมวยไทย
เขาไม่ได้มาเรียนฟรี
มาเสียตังค์เรียนด้วย
แต่เสียตังค์เรียนครับเขามาเรียนตังค์เรียนแต่เขาตั้งใจมาเรียนมาจากประเทศเขามาที 3 เดือน3 เดือนบ้างแล้วแต่ถ้าเขาพอใจเขาอาจจะต่อก็ได้แล้วแต่เขา
อืม ครับ มาอยู่นานไหม อ๋อ อืมครับอืม
ก็จะเป็นมันจะเป็นอะไรของเขา
ครับ อืม
ก็ต้องบอกคนไทยมวยไทยเนี่ยมันสุดยอดแล้วครับกีฬาการต่อสู้ของเราเนี่ยมันน่าจะรักษาและเอกลักษณ์เอาไว้
ผมเนี่ยแอบนิยมชมชอบคุณคมเพชรอยู่นะ ก็เป็นนักมวยเนาะ แล้วอยู่เติบโตที่อำเภอพุทธบาทเป็นถึงแชมป์ราชดำเนินเป็นแล้วก็เป็นแชมป์อะไรอีกมากมาย ก็ยัง ไม่ลืมอาชีพเดิมแล้วก็ยังไม่ไปต่างประเทศ คิดจะไปไหม
ไม่ ผมเคยคิดจะไปแล้วก็เคยไปลองมันทีหนึ่งแล้วก็มันไม่
ไปลองมาแล้ว
เหมือนก็ว่า มันสู้มัน
สู้อยู่เมืองไทยไม่ได้
ใช่ครับ
มาฝึกคนไทยด้วยกันดีกว่า
สู่คนไทยดีกว่า
มาฝึกคนไทยด้วยกันดีกว่า
สู่คนไทยมา
ช่วงชีวิตหนึ่งอาจจะคิดมั่งอยากจะได้เงินอ่ะคนเราก็ต้องการเงินต้องการปัจจัยก็อยากมีเงินเหมือนเห็นเขารวยก็อยากรวยเขามั่ง
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็อยากมี ใช่ครับ อยากมาก
<laughs> ครับ
ใช่ครับ
แต่ก็ไปช่วงจังหวะหนึ่งก็นึกถึง
แต่จังหวะนึงก็นึกถึง
มาสอนเด็กไทยดีกว่า
ใช่ครับในจังหวะ
ยังต้องการ
ค่ายเราก็ขาดคนดูแลค่าย
ครับ
เก่าแก่เราขาดคนดูแลผมก็เลยมาอาสาช่วย
ครับ อืม
เฮียเขาดูแลค่ายเราให้
อืม
สืบไม่
ครับ
สระบุรี เขาต้องมองลูกพระบาท
ครับ
ค่ายมวยลูกพระบาทสระบุรีมองลูกพระบาทมีค่ายมวยลูกพระบาท
อืม
ค่ายอื่นเปิดเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ว่า
ครับสงสัยค่ายมวยลูกพระบาทกับ
ลูกพระบาท จังหวัด
เวทีมวยด็อกเตอร์ใหญ่สระบุรีสงสัยจะต้องไปคู่กันละ
น่าได้ครับ
<laughs> ถ้าค่ายมวยลูกพระบาทไม่ผลิตมวยไป ชกที่เวทีบ้านคนดีด็อกเตอร์ใหญ่สระบุรีก็
ไกลๆแค่นี้ไม่ไปก็ ไม่ได้แล้ว
<laughs> เดี๋ยว
ต้องไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเวที จะเหงา
ครับ
เดี๋ยวเวทีจะเหงา
ครับ
นะครับวันนี้
เดี๋ยวเริ่ม
อืม
เดี๋ยวผมก็ทยอย ฝากเด็กไปแล้วค่อยๆไปเรื่อยเดี๋ยวก็ไปเรื่อยนะครับเพราะมันอยู่แค่ตรงนี้เองครับ
ครับ อืม ครับ ครับ <laughs> แล้วอนาคิดว่าอนาคตมวยไทยนี่ยังไปได้อยู่สบายๆสร้างอาชีพได้
ไปได้สบายครับ ได้อาชีพสบายครับเด็กน้อยเนี่ยผมอยากจะให้มันมีอาชีพเกี่ยวชกมวยเนี่ย
อืม อืม ครับ
มากๆดูยาเสพติดก็เยอะแยะ
ครับ
ตอนนี้เยอะมากๆเนี่ยเอาเด็กมาซ้อมมวยเนี่ยพอมีตังค์มันก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว
อืม อืม
มันไม่ต้องไปปล้นฆ่าเขาไม่ต้องไปลักขโมย
ใช่ ครับ แล้วมวยของเราเนี่ยก็อยู่ใน ชมรมของกีฬาเนาะ
ใช่ครับ
กีฬาการท่องเที่ยวก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
ก็อยากจะให้แบบ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องในกระทรวงกีฬาและการท่องเที่ยวเนี่ย เนาะ
ครับ
นักท่องเที่ยวที่เข้ามาประเทศไทยเนี่ยยังไงดึงมาดูมวยให้ได้บอกมาปีหนึ่ง5
เห็น ใช่
ล้านคนเนี่ยต้องมาให้มาชมมวยไทยให้ได้5 ล้านคนให้ได้ อย่างนี้ต้องฝากรัฐบาลนะ
ตอน ถูกต้องครับ
<laughs>
ต้องฝากรัฐบาลให้ช่วย <laughs> สนับสนุน
ครับ
มากๆเลยครับเพราะว่าตอนนี้ การท่องเที่ยวเราถ้ามันขาด
อืม
ชาวต่างชาติไปมันก็แย่
ครับ
เวทีมวยที่อยู่ได้ถ้ามีชาวต่างชาติเข้ามาคนไทยตอนนี้เข้าดูทุกวันอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่ถ้ามีต่างชาติเข้ามาดูอีกก็เสริมรายได้คนไทยเข้าไปค่าตัวนักมวยมันก็จะได้เพิ่มขึ้น
ครับ ใช่
นักมวยก็จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น
นักมวยจะมีรายได้เพิ่มขึ้น
ถูกต้องครับ
เอ๊ะพอเป็นอาชีพที่ดีแล้วเนี่ยคนก็จะหันมาฝึกมวย
ถูกต้องครับ
เพราะได้เงินเนี่ยนะได้เงิน
ได้เงิน
นะครับแล้วก็เวทีมวยต่างๆก็จะได้มีขยายเกือบขยายไปเรื่อยๆ
ใช่เวทีเราพอจังหวัดหนึ่งมันต้องมีเหมือนคล้ายๆว่า
เกือบทุกจังหวัด จะดึงนักท่องเที่ยวมาก็ต้องมีเวทีมวยหน่อย
จังหวัดหนึ่งมีเวทีมวยประจำจังหวัดสักคนละเวทีประจำจังหวัดเลยใครจะจัดแข่งขันก็
ครับ ครับ อืม
จังหวัดเราจัดเอาจังหวัดโน้นมั่งลพบุรีมั่งสระบุรีสิงห์บุรีให้มีประจำสัก
ครับ อืม ครับ อืม
เวลาไปจัดมวยไม่ต้องไปเร่ร่อนตามจากงานวัด
อืมครับครับ
พอมีของประจำของเราใครอยากจัดก็ไปเช่าสนามจัดใครอยากจัดก็ไปเช่ากกท.จัด
อืม ครับ ครับ
ทำให้เป็นมาตรฐานไปเลยครับอย่างนั้นน่ะโอเคครับ
ทำให้เป็นมาตรฐานเลย อืม
เราไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปเร่ร่อน
มวนดินนะครับฝนหน้าฝน <laughs> ก็จัดไม่ได้ไม่มีมวยหน้าฝนหมดแทบหมดมวยเลย
<laughs> ครับ แทบหมดมวยเลย
เพราะมันไม่มีที่จัดสรรการแข่งขัน
แต่สมัยนี้ก็พัฒนาไปแล้วเนาะ
ครับมันต้องก็เนี่ยนะ
อยู่ในฮอ อยู่ในฮอมีแอร์สนามมวยติดแอร์อย่างดี
อย่างนี้ ใช่ครับถ้าเราพัฒนาไปอย่างนั้นนะผมว่าวงการมวยมันจะไม่หายไปแน่นอน
ครับ ซึ่งสมัยก่อน ใช่สมัยก่อนเราไปชกงานวัดชกที่ต่อยโรงเรียน
พอ ใช่ครับพอฝนมาก็เริ่มหายไปมวย
เริ่มหายกันครับ ก็ฝึกซ้อมมาเกือบหลายเดือนพอไปต่อยฝนตกซะแล้ว
ใช่ครับ
นะ ก็
ไม่ได้ต่อยอีกเพราะหน้าฝนก็หายไป 3-4 เดือนเด็กเล็กก็ไม่ได้ชกมันไปชกเวทีใหญ่ไม่ได้
ครับ แล้วโปรแกรมการแข่งขัน ของค่ายลูกพระบาทนี่มีทุกอาทิตย์ไหมฮะออกต่อยทุกอาทิตย์ไหม
มีตอนนี้ก็มีแทบจะทุกวัน
แทบจะทุกวันเลย
เอ้ยไม่มีแทบจะทุกอาทิตย์เพราะว่ามันก็ไปหลายๆเวที
ครับ อ๋อครับ
หลายๆเวที
ส่วนใหญ่ก็ไปชกในกรุงเทพ
หนึ่งมวยคนโตๆหน่อยก็ชกในกรุงเทพเล็กๆหน่อยก็ละแวกแถวบ้านเรา
ราชดำเนินลุมพินี
ครับแล้วก็จะมี เนี่ยตอนนี้ โคราชแล้วก็แถวเวทีท่านสว
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีตามงานวัด
อืมครับมีงานวัดบ้าง
บ้างก็ ทยอยไปครับ
บางทีมี
เพราะถ้าเราไม่ไปต่อยมันเด็กมันก็ไม่ได้กระดูก
งานการกุศล ครับ
มันต้องต่อยให้เด็กได้กระดูก
อืมอืม ก็ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็ อยากจะให้ ฝากรัฐบาลนะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนนะครับหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะผลักดัน
ครับ ครับ
กีฬามวยไทยนะครับขอให้ช่วยสนับสนุนหน่อยบรรจุเข้าเป็นในวิชาพละศึกษาเลยได้ยิ่งดี
ถูกต้องครับยิ่งดีครับแล้วอย่างนักมวยมันจ
ยิ่งดีครับ อืม
บปริญญาตรีมาอย่างเงี้ยมันจะได้เป็นครูสอนมวยนะครับบางทีจบมาแล้วไม่มีอะไร
ครับ นักเรียนไทยอ่ะนักเรียนไทยแล้วบรรจุวิชาพละเป็นนักมวยเนี่ยวิชามวยไทย
นักมวยจบปริญญาตรีมาไม่ได้ ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่วิชาเทควันโด
<laughs>
<laughs> ซึ่งมันแปลกๆนะมันผิดไหมมัน
โอ้ บางทีเอา
บางสถานศึกษาไปบรรจุมวยเทควันโดเป็นในวิชากีฬา
จบ เด็กนักมวยไทยอ่ะ ต่อยมวยไปเรียนไปจบปริญญาตรีมาจบพละมาแทนที่จะให้นักมวยไทยเราไป
ครับ อืม
สอนเนี่ยมันจะได้
อืม
มันเป็นครูสอนตามประถมมัธยมเงี้ยมันก็มีรายได้เด็กว่าพอเลิกมวยไปก็มีรายได้จากที่ว่าเคยต่อยมวยมาแล้วส่งตัวเองเรียนมา
ครับ ใช่ อืม
แล้วก็ไปเป็นครูครับราชการมันก็จะได้มีเงินมันจะได้สบายบางทีเดี๋ยวนี้มวยนะพอแก่ตัวไปก็
ครับ
ไปอยู่ตรงไหนไม่มีรัฐบาลก็ไม่ช่วยแล้วก็ ไม่มีอะไรเลย
ผมนึกถึงภาพนี้คุณคมเพชร ถ้าเด็กไทยนะ ได้เรียนมวยไทยตั้งแต่ชั้นประถมนะประถมมัธยมนะจนเรียนมัธยมปลายหรือปริญญาก็แล้วแต่ถ้าได้มีโอกาสได้ไป
ใช่ครับใช่
ต่อต่างประเทศนะสมมติ นะไปเรียนต่อปริญญาตรีหรือปริญญาโทที่ต่างประเทศอ่ะ
ใช่ครับ
เนาะ กลางใบสคริปต์ออกมาเนี่ยกีฬาเนี่ยมวยไทยเนี่ยนะ
หมดได้ครับใช่
เกรด 4.00 เนี่ยผมว่าถ้าเพื่อนในห้องเห็นก็หนาวเหมือนกันนะ
ได้ครับคนไทย ครับ
ไม่กล้ารังแกนะไม่กล้ารังแกคนไทยเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
โอ้ถ้า มวยไทยเนี่ยเกรด 4โอ้โหแบบ
โอ้โหเราได้เกรดสี่มวยไทยมัน
เนาะ ผมอยากเห็นภาพแบบนั้นจังเลย
คนไทย
เนาะอยากเห็นภาพนะครับสวัสดีครับเราอยากเห็นภาพแบบนี้เหลือเกินเลยเนาะ
เนี่ยผมก็คิดอย่างนั้นนะครับ
<laughs>
คนไทยถ้ามันเด็กคนไทยมันต้องเกรดสี่อยู่แล้วล่ะเรียนมวยไทยคนไทยเนี่ย
ครับอืม อืมอืม
ถือว่าเรา มันเป็นมรดก
ใช่
สืบทอดวัฒนธรรมประเพณีผมมา
ใช่
มวยไทยเมื่อคู่คนไทยมาอยู่แล้ว
ใช่มวยไทยนี่ไม่ใช่เฉพาะต้องมาโหดร้ายกันนะต้องมาต่อสู้กันอย่างเดียวนะ
ใช่
ศิลปะการไล่ลำไหว้ครูโอ้โหของเราสวย
ใช่ไล่ลำด้านนะครับมันจะสวยงามนะครับมันจะเป็นศิลปะ
สวยแล้วก็มีศิลปะมีปลีกอง
นาฏศิลป์เกี่ยวกับเกี่ยวนาฏศิลป์เกี่ยวกับ
คือมันผสมผสานอ่ะคือสามารถทำให้ใจคนเราเนี่ยมันแบบใจของผู้ชมเลยนะและใจของนักกีฬาที่กำลังของนักมวยที่กำลังจะต่อยเนี่ยทำให้มีพลังจิตใจที่ฮึกเหิมนะเนาะมีศิลปะ
ใช่ และ
คือการต่อ
เป็นกีฬาอยู่กีฬาเพศหนึ่งต่อยกันฆ่ากันต่อยกันบนเวทีดูครับเลือดตกยางออกสุดท้ายตอนเลิกดูนะครับกอดคอกันกราบกันไหว้กันเห็นไหมครับ
ครับ อืม จับมือกัน กอดคอกันจับมือกราบกันครับผม
เนี่ยนะเป็นกีฬาที่การต่อสู้ลูกผู้ชายที่ดีมากๆไม่เคยมาอคติกันพอต่อยเสร็จแล้วไม่เคยดูได้เลยครับไปดูได้ทุกเวที
โอ้โหสอนได้ อืม ครับ ครับ แม้กระทั่ง
ต่อยเสร็จเลือดโอ้โหแตกน็อกกัน
ครับ
หลับกลางอากาศพอสุดท้ายก็ต้องไปกราบกันอุ้มกันกอดกันลงเวทีมาเหมือนเพื่อนกันอยู่บนเวทีต่อสู้กันเอาไปเอาตาย
อืม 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 ครับ
เนี่ยเป็นกีฬาต่อสู้ที่ลูกผู้ชายที่สุด
นี่คือ
ในคือกีฬามวยไทย
สมควรอย่างยิ่งครับท่านผู้ชมครับก็ต้องฝากไปถึงรัฐบาลนะครับทุกๆรัฐบาลนะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่รัฐบาลนี้รัฐบาลเดียวนะครับหรือผู้ที่เกี่ยวข้องทางด้านการกีฬาหรือด้านการศึกษานะครับถ้าเป็นไปได้ ช่วย บรรจุ นะครับกีฬามวยไทยเข้าไปในสถานศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นประถมมัธยม หรือมหาวิทยาลัยก็แล้วแต่นะครับเพราะว่านี่คือประเทศไทยนะครับประเทศไทยต้องมีมวยไทยต้องมีศิลปะแม่ไม้มวยไทยคนไทยต้อง เป็นนักมวยไทยทุกคน นี่คือความต้องการของ อดีตแชมป์มวยไทยเวทีราชดำเนินแล้วก็หลายๆท่านที่ยัง มองเห็นความสำคัญของกีฬามวยไทยนะครับต้องรักษาไว้
ใช่ครับ
จนกว่าจะ อะไรล่ะ
มันก็
จนกว่าเราจะดับศูนย์ไปนะทุกคน
ครับครับมันก็เดี๋ยวถ้ามันก็จะมีคน
ต้องเรียนรู้
ถ่ายทอดไปเรื่อยเราต้องมีคนถ่ายทอดไปเรื่อยมันจะได้ไม่ดับได้ไม่หมดไป
ต้องถ่ายทอดไปเรื่อยๆครับ <laughs> หรือท่านผู้ชมเนาะอยากจะมาฝากลูกฝากหลานจะมาอยู่ค่ายลูกพระพุทธบาทเนี่ยค่าย
ค่ายลูกบาท
ลูกพระบาท ค่ายลูกพระบาทนี่ก็มาติดต่อคุณคมเพชรได้เลยหรือโทรมาที่เบอร์อะไรคุณคมเพชรเบอร์ที่ค่าย
ได้ 0985577914 ครับ
ครับอยากให้ลูกหลานของท่านมีความรู้นะครับมีศิลปะทางด้านการต่อสู้ก็ติดต่อมาที่นี่ก็ยินดี
ยินดีครับยินดีครับ
รับลูกหลานนะก็เข้ามาฝึก นักมวยไทย
ออกมา
เนาะ
ครับ
มาฝึกนักมวยไทยเพื่อเป็นการต่อสู้เป็นอะไรล่ะ เป็นวิชาติดตัวตั้งแต่เล็กจนแก่จนเฒ่า
ศิลปะ ใช่ ครับ
นะครับซึ่งไม่ต้องไปพึ่งใครเนาะถ้าคนไทยเป็นนักมวยด้วยกันหมดทุกคนต่อไปก็ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องใช้การ์ดเราก็สู้ได้ <laughs> เราก็สู้ได้
<laughs> ใช่ครับ ขออย่างเดียวอย่ามีอาวุธ <laughs>
อย่าใช้อาวุธกันแล้วกัน
อย่าใช้อาวุธแล้วกัน
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็อยู่กับคุณคมเพชรลูกพระบาทนะครับหรือคุณเมธีโพนอกนะครับผู้ฝึกสอนของค่ายลูกพระบาทวันนี้เราก็ได้รับความรู้ เกี่ยวกับการต่อสู้ของมวยไทยอย่างมากมายแล้วก็ฝากถึงท่านผู้ มีเขาเรียกอะไรฝากถึงท่านผู้ที่เกี่ยวข้องนะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องนะครับว่า ตอนนี้ เราอยากให้มวยไทยเนี่ยบรรจุอยู่ใน วิชาพละศึกษาของนักเรียนนะครับตั้งแต่ระดับชั้นประถมมัธยมหรือ
ปริญญาตรี
ถึงระดับปริญญานะครับก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับช่วยบรรจุกีฬามวยไทยเข้าไปด้วยนะครับเพื่อเป็นศักดิ์ศรีของคนไทยด้วยกันครับวันนี้ครับเวลาหมดเวลาครับ รายการที่นี่สระบุรีโดยผมดร.ใหญ่บุญส่งเกิดหลำต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพร้อมทั้งคุณคมเพชรลูกพระบาท วันนี้ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ